ทุกเรื่องเหมือนกัน อย่างผมกับหลานชายเนี่ยหลาน ตัวเล็กๆเนี่ย ถ้าเป็นคนอื่นก็หมายถึงเพื่อนน่ะล่ะเข้าใจเขาหมดทุกอย่างเปิดใจคุยกันได้ทุกเรื่อง หลานวัยรุ่นกำลังวัยกระต่อที่16-17 ปีเนี่ย เราก็เข้าใจเขาคุยคือคุยก็ได้ทุกเรื่องไม่ด่าไม่ดุไม่ด่า คุยกันทุกเรื่อง เพราะเราจะได้เข้าถึงปัญหาเขา บางครั้งเราไปชอบสาวอย่างนี้สาวไม่คุยด้วยสาวหยิ่งหรือว่าโน้นนี่เราเข้าไปทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องเราก็คอยแนะนำเขา ไม่ดุไม่ด่าไม่ดุผม คอยตักเตือน เวลาจะไปไหนมาไหนนี่ไปกับใครอย่างเงี้ยก็ต้องถาม ไปกี่ชั่วโมงไปถึงกี่โมงมาไปกับใครเอารถอะไรไปเอารถเราไป ไปกับใครใครซ้อนเราก็ต้องถามอย่างเงี้ยถ้าเป็นอะไรมาแล้วรับผิดชอบเขาใช่ไหมล่ะเด็กมันก็ไปแว้นรถบางทีก็ไปขี่รถ ขี่รถขึ้นไปเนี่ยมันจะเป็นเขาออกจากบ้านลุงไปเป็นเขาชมวิวแม่น้ำโขงกับภูเขาสวยครับวิวสวย ส่วนใหญ่รถ พวกทริปรถนะครับที่ว่าเขาขับรถเลาะถนนนะครับ อย่างเย็นวันศุกร์นี่ก็ไปแล้ว เย็นวันอาทิตย์กลับ <laughs> เป็นขบวนเป็นขบวนขบวนละ10 คัน20 คัน2 คัน3 คันหรือ ไปกางเต็นท์ แม่น้ำกับภูเขามันจะแม่น้ำโขงมันจะอยู่กั้นระหว่างสปป.ลาวกับไทย หลานชายก็จะไปเที่ยวประมาณนั้นล่ะ เราก็ห่วงนะ มักกี้ ยึดหลักอย่า แสวงหา อะไร เสี้ยนหนาม ตะปูถ้าไม่จำเป็นจริง เออ <laughs> อย่าแสวงหา อย่าแสวงหาเสี้ยนหนามนะ <laughs> ถ้าไม่จำเป็น มากกี้เอ๋ย อย่างมากกี้นี่นะอย่างมากกี้นี่นะ อายุก็ มากแล้วนะก็น่าจะหาใครดูแลได้แล้วลุงว่านะ หาใครดูแลได้แล้วเดี๋ยวไม่มี ลูกมีเต้าจะลำบาก นะ เดี๋ยวไม่มีลูกมีเต้าดูแลเดี๋ยวจะลำบาก <laughs> ทำงานอยู่ต่างประเทศเงินก็เยอะเวลาก็เยอะเงินก็เยอะสังคมก็แคบมันทำงานเก็บเงิน make money ป่านนี้รวยแล้วถ้าเป็นลุงเกียรตินะ สมัยหนุ่มลุงทำงานลุงทำงานจริงๆนะทำงานก็เป็นมนุษย์เงินเดือนนี่แหละแต่ทำงานลุงเกียรติใช้ชีวิตแบบครอบครัวเป็นข้าราชการหมด สวัสดีครับคุณป้าโกศล ทีนี้เราไปทำงานเก็บเงินไปทำงานเก็บเงินมาตั้งตัวตั้งตัว เลิฟ11ครับขอบคุณหลายๆครับคุณป้าโกศลมื้อนี้ก็ได้โอกาสได้มาไล่ คุยพบปะ นะครับบ่ได้ไล่หลายมื้อคิดฮอดคิดถึงบ่ว่างครับ ครับบ่ว่างครับป้าอันมื้อนี้ก็บ่ว่างเดี๋ยว <laughs> บ่ายโมงผมก็ไปต่อมันจะมีงาน เขาเจ้าต่ออีกงานหนึ่งนะครับงานเชิญนี่แหละครับ มื้อเช้าได้ไปหาหมอครับมื้อเช้าไปหาหมอ หมอความดัน บ่ได้เป็นเบาหวานเนี่ยเขาดอกเป็นความดันดันทุรังสูงว่ะบ่แม่นครับความดันสูงจริงๆบ่สูงเราไปตรวจมื้อเช้าหมอก็บอกว่า ความดันปกติ แต่ว่าเขา ด้วยผู้สูงอายุนะผู้สูงอายุสว60 ปีเขาจะให้เข้าคอร์สนี้หมด มันเป็นนโยบาย เขาจะบังคับให้เข้าคอร์สนี้หมด เข้าคอร์สตรวจสุขภาพเมื่อเช้านี้เป็นการตรวจสุขภาพใหญ่ประจำปีคือเจาะเลือด ตรวจปัสสาวะตรวจอะไรหมดทุกอย่างไปเข้าแลบตั้งแต่เช้าโหไก่โหเลยเมื่อเช้านี้ไปตั้งแต่ตี 5กว่า แล้วไปรอฟังผลวินิจฉัยตอนสายๆมาก็หมอ ก็ วินิจฉัยแล้วก็ถือว่า ความดันดีอยู่แต่ว่า น้ำตาลในเลือดจะสูงหน่อยเมื่อคืนนี้ ลืมคิดไปว่าจะไปหาหมอกินของหวานซะนี่ใส่ไป2 ถ้วย เขาก็เลยให้ไปตรวจซ้ำเมษา28 เมษาอดอาหารแล้วไปตรวจซ้ำ ไม่งั้นจะได้รับยามา <laughs> จะได้ของแถมมาอีกโอ้ยผมก็ไม่อยากได้ดอกของแถมเนี่ยแต่ว่าหมอ